จะเป็นเมียใหม่ ใช่จะเมอ
นอนน้อยกูรู้
ยังดีก็แค่ นางบำเรอหรูหรา
หุบปาก
จะมากระเดียดเบียดพระมารดา
หลบ ใคร
ก็อย่ามัว ลอยหน้าเลยน้อง
สามหาว
หาวเดียวก็หลับแล้ว
นอนน้อยใช่ไหม
ถ้าเปรียบแม่ เป็นดอกไม้ก็คงจะเรื่อง วิไล หลูหลา อย่างเธอดอกไม้ปอกหรือว่าดอกไม้ป่าไม่สุข อุรา ฟังร้องแต่ดอกไม้ในป่า พ่อกับเอามาปลูกก็คงนึก ว่าสุข สดใส แต่ดอกไม้ในวัง พ่อกับตั้งมันไว้ คงจะหอมถูกใจ คนจ้อง พ่อปลูกดอกอะไร ผมก็ทายไม่ถูกหรือว่าพ่อ น่าจะปลูก ดอกทอ
ว้า
ง
ตายแล้ว
อีดอกทอง
เอ๊ะ
เสือก แม่แม่ได้ยินไหมดูสิหนูว่าเป็นราณีไม่กี่วันดูแม่ดูเขามาชมหนูบอกให้สวยมันดอกเงินดอกทอง
นาน สวยจริงนะอีดอกทอง
เฮ้ย
ทำไม
ไอ้หนูชมพี่เหรอ ฮะ
ใครชมเธอ
ก็เธอไงตอนนี้ดอกทองมันแพงเธอจะชมฉันว่าสวยแบบแพงๆใช่ไหม
จะบอกให้รู้ไว้
อิน มึงเนี่ยมองโลกในสิ่งที่ดีมาก
เป็นคนคิดบวก
นี่เธอเข้าใจผิดแล้ว ไอ้คำว่าดอกทองเนี่ยมันหมายความว่าฉันด่าเธอตั้งหากนะ
โธ่อีบัดซบมึงจะเล่นเอารางวัลไม่ขลาหรือไงเนี่ย
มึงด่ากูเหรอ
ก็ใช่ไงแล้ว
ถ้ากูด่ากลับเรียกโกรธแล้วกันนะรับรองเลยพ่อมึง ด่ากูดอกทองขอร้องสักที
เฮ้ยอะไรอะ
น้องแม่น้
เฮ้ย
แนน
อะไร
ร้องธรรมดาแต่น้องเอ้ย
ทำไม
จิบหายเฉพาะธรรมดาก็ผิดลูกอยู่แล้ว มึงจะเล่นเสียงทำไมเนี่ย
นี่พี่คิดดูสิถ้าเกิดเนี่ยเสียงหนูยังเล่นขนาดนี้ถ้าหนูมีผัวนะหนูเล่นตายเลยเหรอ
ทำไม เออ จริงอ่ะ
จริง
อืมกูอยากเห็นมึงมีผัวแล้วกัน
ด่ากูดอกทองขอร้องสักทีน้องแม่นเอ๋ยนั่นก็มีดีอะไรดอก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 อะดอกทั้งดอกทั้งดอกทั้งดอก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 
อย่าไปเล่นกับมัน
ทำไมอ่ะ
ดอกมันมีพิษ
มีพิษยังไงอ่ะ
โอ้โหโดนเข้าไปเด็ดหมดบ้านหมดรถเชียวนะ